ใครจะเชื่อว่าที่นี่อยู่ในประเทศไทย หมู่บ้านเล็กๆที่รายล้อมไปด้วยหุบเขา มีร้านค้าร้านอาหารตกแต่งสไตล์จีนโบราณ ประดับประดาด้วยโคมไฟสีแดง และยังอยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ โอบล้อมด้วยธรรมชาติที่สวยงาม ที่มีชื่อว่าปางอุ๋ง
และแล้วเราก็มาถึงหมู่บ้านรักไทย แล้วก็วันนี้เราพักที่นี่ เดี๋ยวพาไปดูห้องกันนะคะ ตามมา ห้องนี้มีอ่างด้วย ที่พักที่นี่เป็นที่พักเพิ่งเปิดใหม่นะคะ ยังสร้างไม่เสร็จ ครบหมดทุกส่วนเลย แต่ว่าฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ยก็คือเสร็จแล้ว บ้านหลังเนี้ย ก็จะอย่างนี้ ห้องนี้สามารถอยู่ได้ประมาณ สี่ สามถึงสี่คนเลยนะคะ ที่สำคัญมันมีอ่างด้วย วิวข้างนอก
แล้วเราก็เริ่มหิวกันแล้วนะคะ มาหมู่บ้านชาวจีน เราก็ต้องลองชิมอาหารจีน หลังจากที่เราสั่งอาหารไป พี่พนักงานก็ได้เอาชามาเสิร์ฟ ซึ่งเป็นชาขึ้นชื่อของที่นี่ นั่นก็คือชาอู่หลง ที่สำคัญคือฟรี ย้ำว่าฟรี มันหอมมากทุกคน หอมละมุน กลมกล่อมเหมือนชาดอกไม้
หลังจากที่เราได้ชิมชาไปสองเหยือก อาหารเราก็มาแล้ว ซึ่งเมนูที่เราได้สั่งไปนั้นก็คือ ขาหมูมันโถ และกิมจิผัดหมูสับ เมนูแรกที่ชิมไปก็คือกิมจิผัดหมูสับบอกเลยว่ามันอร่อย เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินเปรี้ยว มันเข้ากันดีเหลือเกิน ต่อมาเราก็จะมาชิมขาหมู ซึ่งมันก็ไม่ค่อยต่างอะไรจากขาหมูบ้านเรา แต่ของบ้านเราน่าจะกลมกล่อมกว่า หมายถึงความนัว ของเขาจะหอมสมุนไพร ซึ่งเขาเสิร์ฟมาพร้อมกันกับมันโถ แต่เรากินไม่เป็น เราก็เลยสั่งข้าวสวยมา กินกับขาหมู
อิ่มแล้วเราก็กลับที่พักกัน หนังท้องตึงหนังตาเริ่มหย่อน แต่เอ๊ะลืมไปว่า ยังไม่ได้อาบน้ำ ในห้องมีอ่างน้ำอุ่นอย่างดี เน่ ลองแช่ดูหน่อยแล้วกัน โอ้มันฟินนะเธอ ผ่อนคลายสบายสบาย แต่หนาวอะอ่างน้ำอุ่นในห้องแอร์ คิดดูเอาละกัน
ตื่นเช้ามาเราก็มาทานอาหารของที่พักเขาเตรียมไว้ให้
และนี่ก็คืออาหารเช้าของที่พักนะคะ ไม่อิ่มเติมได้ มีไข่เจียว
อันนี้น่าจะเป็นยอดฟักแม้วหรือยอดตำลึงนี่แหละ อันนี้หมูทอด อันนี้น่าจะเป็นแกงจืด ต้มจืด ส่วนของหวานก็จะเป็นหมั่นโถ จิ้มกับนมข้น ได้เยอะมากอ่ะ เขาบอกว่าเติมได้ แต่ว่าเราอ่ะจะกินยังไงถึงจะหมด เอามา
จากที่เรากินข้าวเช้าเสร็จเราก็เปลี่ยนชุดเพื่อที่จะมาเที่ยวปางอุ๋งกัน
ถึงแล้วนะคะนี่คือปางอุ๋ง
แต่ที่พักเขาปิดในช่วงฤดูฝน แต่เขายังสามารถให้เราเข้ามาชมบรรยากาศได้นะคะทุกคน แต่เราว่าแนะนำมาหน้าหนาวหรือปลายฝนต้นหนาว คุณจะได้เห็นหมอกฟุ้งๆขาวๆที่อยู่เหนือน้ำ